ก่อนหน้านะฮะผมมาทำคลิปตัวพันเจ็ดไว้นะครับ นอนสองคนนะฮะ แต่รอบนี้ผมมานะฮะผมมาเจอกับ ตัวสองพันสองนะครับ เป็นรุ่นสามคนนะฮะที่ อัพขึ้นมานะครับ ใหญ่อยู่ นะฮะ ราคาอยู่ที่สองพันสองนะครับ รับประกันตั้งห้าปี น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่นะครับสี่กิโลจุดหนึ่ง นะฮะ รุ่นนอนสามคน ด้านนี้นะครับก็เก้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ด้านกว้าง ด้านยาวก็สองร้อยสิบเซน ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่ได้ลงลึกอะไรมากมาย แต่ที่เพิ่มเติมก็คือมันใหญ่ขึ้นนะฮะ มุ้งก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นะครับ ก็ เหมือนเหมือนกับตัวสองคนนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ขนาดด้านใน ใหญ่ขึ้น เท่านั้นเองนะฮะ กัน หาซื้อได้นะครับ ตามทุกสาขาของ Decathlon นะฮะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่บางนานะครับ ผมอยู่สาขาบางนา ด้านข้างก็สามารถร่นได้เหมือนกันนะฮะ เพื่อให้ลมเข้าผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ แวะมารีวิวเต็นท์นะฮะ รุ่นสามคน ไปครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ